สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับวันที่ 13 กันยายน 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทำให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ยังได้ ลิงก์นะครับอัปเดตเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับก็ในกลุ่มของขออภัยไม่ใช่ในเข้ากลุ่มเข้าห้องซูมนะครับก็จะได้มาอัปเดตกัน ในทุกๆเช้านะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ มากันที่ภาพเดือนเนาะภาพเดือนต้องบอกว่าเดือนที่แล้วยังส่งอยู่นะครับในลักษณะที่ให้เดือนนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวปิดลบนะครับทีนี้เมื่อวานนี้เราติดตามอะไรกันอยู่ครับติดตามการทดสอบ 1730 ซึ่งปิดเดย์มาแล้ว ไม่สามารถยืนได้ ราคาไม่สามารถยืน 1730 ได้เพราะฉะนั้น ถามว่าโอกาสลงต่อยังมีไหมยังมีครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องไปติดตามหาจังหวะหาสัญญาณกันต่อจุดเบรกจุดเปลี่ยนจุดที่จะ follow อยู่ตรงไหนเดี๋ยวได้ไปติดตามกันนะครับ ในส่วนของภาพ week นะครับภาพ week ก็ต้องบอกว่าให้น้ำหนักนะครับสำหรับแท่งนี้เป็นลักษณะอะไรครับ sideway นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ภาพของการ sideway ยังอยู่นะครับเป็น sideway ถึง down ด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีโอกาสปิดลบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้ปิดลบเข้ามาอย่างที่เราได้คุยกันครับ สัปดาห์ที่1และ2เป็นช่วง sideway ครับเป็นช่วงพักฐานและไปลุ้นการปรับตัวลงในช่วงที่3และ4อย่างเป็นภาพเดิมอยู่ จุดสำคัญแนวต้านสำคัญ1730ต้องห้ามหลุด ห้ามหลุดในที่นี้คือห้ามขึ้นมาปิด ยืน เหนือกว่า นะครับอันนี้ต้องมองในระดับ day นะครับ จริงๆในระดับ4ชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาปิดยืนเหนืออยู่นะครับแต่ถูกขายซ้ำกลับลงมานะยังถูกขายซ้ำกลับลงมาให้ราคาเนี่ยปิดต่ำกว่าได้อยู่นะเพราะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวต้อง ไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้นะครับจะต้องหาจังหวะหากรอบราคาหาจังหวะเข้านะครับ สำหรับขา short นะ ก็ต้องรอตามดูครับนะให้จุดตัดขาดทุนไม่เกิน high เมื่อวานแหละขึ้นมาสัก1735ถูกไหมก็อย่างที่บอก1735ถึง40ก็ยังเป็นต้านอยู่เหมือนกันนะครับคือไม่ควรล้นกรอบนี้แหละนะครับปิด ไม่ควรเกินนะครับมาที่ในส่วนของภาพ day นะครับภาพ day เมื่อวานนี้ เนี่ยครับ จังหวะ ล้นขึ้นมาแถวๆ35อยู่เหมือนกัน นะครับ ล้นขึ้นมาที่1735นะครับแล้วก็ ปรับตัวทิ้งลงมานะครับกลายเป็นทิ้งหาง เอาไว้ นะทีนี้การทิ้งหางเอาไว้ตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งสัญญาณกลับตัวอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ครับ false breakout เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาอยู่เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเทรนด์ลงยังไม่จบโดยสมบูรณ์นะครับยังไม่จบโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้น ถ้าราคาไม่ขึ้นมาปิดยืนเหนือบริเวณ1730ได้ ยังให้น้ำหนักครับว่ามีโอกาสปรับตัวลงได้เดี๋ยวจะต้องติดตามตรงนี้กันต่อนะครับ ในส่วน4ชั่วโมงนะครับในส่วน4ชั่วโมง ราคาค่อนข้างที่จะ วางตัวบีบตัวเองนะครับในกรอบ ซึ่งบอกว่า false ทั้งสองฝั่ง นะครับ false breakout ทั้งสองฝั่งเลย นะเมื่อวานคิดว่า break ชุดนี้ขึ้นมานะครับ ราคา4ชั่วโมงขึ้นมาคิดว่า ชุดที่2คือแท่งแรกไม่เท่าไหร่นะครับชุดที่2ปรับตัวขึ้นมาคิดว่าน่าจะมีการหลุดขึ้นมาละยืนได้ละนะครับสุดท้ายราคาเทขายกลับมานะครับก็ต้องบอกว่ากลับมาสู่สภาวะของ การเป็นขาลงอีกครั้ง นะซึ่งเดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อครับ ในภาพของ4ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเทรนด์หลักๆนะครับทั้ง4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงจะไปเล่นกับอะไรครับ เล่นกับ D1 อยู่ นะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่ยืนเหนือ D1 ได้ ยังต้องระวังนะครับมีโอกาสปรับตัวลงได้เสมอ นะครับสำหรับเทรนด์เนี่ยยังไม่จบ เพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องรอสัญญาณยังมีกรอบการ sideway อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับที่ราคาจะต้องทดสอบในฝั่ง short นะครับ มีจุดที่ทดสอบในฝั่ง short โดยที่ให้แนวรับนะครับบริเวณนี้ จุดที่ทดสอบอยู่แถวนี้แหละ1720นะครับแถวๆนี้ ถ้าราคาปรับตัวหลุดลงมาได้ต้องบอกว่า กลับเข้ามาสู่แผนการ short อีกครั้ง นะครับเมื่อวานมี false ขึ้นมาเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับ ยืนได้ ไม่ ต้องเรียกว่าอะไรไม่สามารถขึ้นยืน D1 ได้นะครับยังให้ภาพ 1,800 1680 ไม่ใช่ 1,800 1,800 อยู่นู่นเลย1680ครับ ยังมองอยู่เหมือนเดิมนะครับบริเวณนี้ นะครับก็เป็นโลเดิม ภาพเดือนยังส่งยังลุ้นให้หลุดในภาพทั้งเดือนนะครับผมยังลุ้นว่าทั้งเดือนเนี่ยมีโอกาสหลุดได้อยู่ จากสัญญาณของเดือนที่แล้วที่ส่งมาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องติดตามใกล้ชิดกันสักนิดหนึ่งนะครับการ false breakout เมื่อคืนการขึ้นไปทดสอบเมื่อคืนเนี่ยมีนัยยะสำคัญจริงๆผมว่าเพื่อนๆหลายท่านอย่างที่คุย ปุ๊บเอาของ ลากขึ้นมานะครับลากขึ้นมาเอาของนั้น แล้วก็ปรับตัวกลับลงมา เนาะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่า เอาของจริงหรือเอาของหลอกแหละนะครับเดี๋ยวต้องรอดูวันนี้ว่าจะ confirm ไหม การยืนต่ำกว่า D1 จะ confirm หรือไม่หรือราคาจะยกกลับมานะครับเพราะต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะบีบตัวในลักษณะนี้อยู่ นะ ว่าอาจจะ sideway ต่อมานี่ไหม เดี๋ยวต้องตาม นะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุดอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะมีแนวรับนะครับแนวรับระดับ4ชั่วโมงถ้ายังไม่หลุดสมบูรณ์เนี่ยต้องบอกว่าต้องรอดูหน่อย1720ถึง1715ให้เป็นแนวรับเท่านี้ ก็ถ้าลงมาทดสอบติด ยกกลับ แต่ถ้าเกิดลงมาทดสอบแล้วหลุดอันนี้ปรับตัวกันยาว นะครับเพราะอย่างน้อยๆโลเดิม นะครับที่ลงมา1690นะมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะต้องมาตามกันต่อสำหรับชุดนี้นะ ก็ยังไงถ้าเอาให้ดีให้ชัวร์ให้ safe ก็ ให้มันหลุดลงมาก่อน หลุดลงมาก่อน จะดีกว่าครับ ในภาพชั่วโมงนะครับในภาพชั่วโมง แนวรับนะครับบริเวณนี้แหละ20ถึง1715ถ้า ยังไม่สามารถหลุดได้กลับลงมาได้ นะพฤติกรรมของมันครับ นี่คือพฤติกรรมของมันนะครับอาจจะ rebound กลับมาได้ นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอกันสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ ช่วงนี้ตลาดค่อนข้าง sideway นะครับก็เดี๋ยวจะต้องรอสัญญาณก่อนสักนิดหนึ่งให้ภาพมัน เซตตัวให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าการ false มาเมื่อวานก็ไม่ใช่เป็นสัญญาณที่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับขา short ที่จะเป็นการ short แข็งแรง นะครับอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้เพราะนั้นเทรดช่วงนี้เดี๋ยวต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับเอามาอัปเดตกันให้ สำหรับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวจะอัปเดตกันให้อีกทีละกันนะครับ ถ้าเห็นสัญญาณอะไร นะเดี๋ยวจะอัปเดตไปให้ใน TikTok ละกันนะครับแล้วก็ ไปเจอกันอีกทีหนึ่งรอบเย็นเลยช่วงไลฟ์ 1 ทุ่ม นะครับเช้านี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ